ที่ทำผมอยู่ตั้งนานอ่ะ
เช็ดให้ไง
ไม่ต้องมาลูบหัว เอาคลายไป
เออไม่เปลี่ยนจริงว่ะ
ฮะ
เปลี่ยน
เออสิฉันจะลงเรื่องไหนวะ
แซ่บมากแซ่บมาก
โอเค
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้าน Channel คือเก่าพี่น้อง วันนี้จะพาไปเบิ่ง เจ้านายเพิ่นถ่ายรายการ เอมิกาเข้าครัว เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศกันครับ ตอนนี้กำลังถ่ายกันอยู่ครับ
มึงเสียป่ะ
แรงอ่ะผมมึงเสียเลยเหรอ
เอาป่ะ เตี้ยเลยนะเตี้ยเลยนะ
เอาแค่แบบนี้ อะไรนะ
เตี้ยเลยนะ
ชอบแบบว่าชอบบูลลี่อ่ะชอบทำบูลลี่ รู้ตัวแบบว่ามึงโดนคนเตี้ยเย็ดอ่ะรู้ตัวป่ะ รู้ป่ะ
อ่ะมัน เนี่ยพูดไปเป็นอย่างเงี้ย
เมนูสำหรับวันสงกรานต์เนี่ยคือวันนี้คือเป็นยังไง
คือวันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่าต้มผู้กอง
คืออะไรว่าต้มผู้กองมันจะไหน
เขากำลังฮอตที่อยู่ใน TikTok เนี่ย
ได้เหรอ
ถูกใช่
ต้มผู้กอง
ต้มผู้กอง
วาย
เพราะว่าต้มนี้มันมาจากประวัติศาสตร์ยาวนานมาก
ประวัติศาสตร์ ที่ผู้กองท่านหนึ่ง
ๆใช่
เล่าดิเล่า
ทำไมนะ
พาเพื่อนไปบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงก็เล่าสิมันก็รู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอเล่าสิ
ใช่
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงขัดกูจังเลยเดี๋ยวมึงจะเล่า
ก็อยากรู้ก็เป็นที่
มึงดีๆได้ป่ะไม่งั้นจะแยกทำรายการละอดทนมานานแล้วรายการเนี้ยเดี๋ยวก่อน
อดทนเหรอ
อดทนก่อน
ตอนเนี้ยกูอดทนมากกว่าตอนเนี้ย
เพราะอะไรเพราะไม่สบายของคนนี้คือพูดไม่รู้เรื่องหรอก
เออ แป๊บนึง
พาเพื่อนมา
แป๊บนึงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
โอเค
ยูต้องเป็นคนเล่า
ก็คือผู้กองอ่ะพาเพื่อนมาบ้าน
ถ้ามึงมีอะไรช่วยทำให้บรรยากาศดีได้ป่ะ
เอ้าแล้วไม่บรรยากาศดียังไงคือยูต้องเป็นคนเล่า
พา เพื่อนมาบ้านแล้วทีนี้ไม่มีอะไรให้เพื่อนกินเลย
ไม่มีอะไรกินแต่ไม่เกี่ยวกันเมา
ไม่ก็เพื่อนเพื่อนอะเมามาใช่แล้วก็มาที่บ้านตอนกลางคืนใช่
ไม่กินเมาอ๋อ แล้วก็มาที่บ้านนางแล้วไม่มีอะไรให้นางกินนางก็เลย
ใช่มีแต่ผักกาดดองกับหมูเมียนางก็เลยรังสรรค์เมนู
ให้มันเป็นแซ่บๆขึ้นมาอ่ะโอเคอ่ะเมนูผู้ต้มต้มผู้กองเมนูต้มผู้กองอันนี้คือมันมีประวัติมาคือประมาณว่ามันจะมีผู้กองอยู่ท่านหนึ่งเขาอยู่ที่บ้านแล้วมีเพื่อนเขาอ่ะเขาก็จะมีเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนเขาก็แบบเมาเมยมาเนี่ยแล้วก็มาที่บ้านแล้วทีเนี้ยเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วเพื่อนก็คืออยากจะกินเขาก็มีแต่ผักกาดดองแล้วเมียเขาก็เลยไปรังสรรค์มาว่าเป็นแบบผักกาดดองแกงจืดผักกาดดองใช่ไหมแต่ว่าให้มันมีความแซ่บขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมันต่างแล้วคุณจะได้กลับบ้านไปเนี่ย
ต้มผู้กองใช่
ก็เลยชื่อว่า
ต้มผู้กอง
เลิศ
โอเค
เย็นที่ไหน
วันนี้เราเลยเลือกเมนูนี้มาเพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยมันแน่นี่เดี๋ยวเขาหน้าด่า
การเลย
ช่วงสงกรานต์อ่ะมันก็จะเป็นช่วงที่แบบคนออกไปเฮฮากันบางทีก็จะมีการดื่มกันอะไรอย่างนี้แล้วบางทีอีกวันหนึ่งเราก็จะมีการแบบว่า แฮงกระบงเราก็ต้องมีเมนูที่อาจารย์มาให้ทุกคนเนี่ยเป็นการสั่ง ซดอันนี้ไปปุ๊บหายเลยค่ะ
ซึ่งเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่เรากินช่วงสงกรานต์แล้วเราก็เพราะมันคนมันเมาอ่ะนึกออกไหมกินอะไรเปรี้ยว
กูเพิ่งพูดนะเมื่อกี้ เรียกประโยคเดียวกันเลยนะ
ไม่แต่ยูกินวันรุ่งขึ้นไง
อ๋อจะกินวันนั้นเลย
ไอ้ก็พูดว่ากินวันนั้นเลย
โอเค
ก็คนเมาก็กินมึงก็กินวันนี้สิไปกินวันรุ่งขึ้นทำไม โอ้
วิธีการก็คือ
ต้องหั่นด้วยเหรอไม่มี
ก็หั่นให้มันเป็นชิ้นที่แบบกินได้แบบพอดีคำอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
นี่แบบนี้เลยนะ
กินอะไร
กินได้ปะปวดแล้ว
โอ้โหหลังก็
เอ๊ะ
5
5 4 3 2
4 3 เหมาะสำหรับคนที่กำลังดิ้งแดงดังในช่วงวันสงกรานต์นี่แหละมันก็จะทำให้คุณกินอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะมันก็จะฟื้นไงแต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจทำเมนูนี้ง่ายมากเลยครับจัดไป Party Monster เม็ดเคี้ยวแก้แห้งเคี้ยวก่อน drink เคี้ยวระหว่าง drink หรือเคี้ยวหลัง drink ก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งคนที่ไม่ drink ก็สามารถเคี้ยวได้
เพราะว่าเป็นการบำรุงไปในตัวด้วยสารสกัดทุกอย่างที่เราเลือกมานะคะมันจะแบบว่าช่วยขับสารพิษที่เราได้จากแอลกอฮอล์ออกไป
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะแล้วเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้วคือมะม่วงพริกเกลือ
คือรสอะไร จริงๆมันยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะมันจะมีแบบเป็นแคปซูลเราแบบกินแล้วก็แบบกินกลืนเข้าไปเลยหรือไม่ก็เป็น
นี่เป็นซองนี้
shot drink อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นเม็ดเขียวที่เป็นรสมะม่วงพริกเกลือซึ่งแบบมันไม่ใช่แบบมะม่วงแบบเบาๆยันมะม่วงมันเป็นมะม่วงแบบจี๊ดจ๊าดปี๊ดป๊าด เติม พริกเข้ามา
เกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาลแต่มันไม่มีน้ำตาล
แต่ไม่มีน้ำตาล อันนี้เจ๋งมากงั้นจัดไปเลย ซื้อได้ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเลยเข้าไป search คำว่า Party Monster เลยนะครับจะมีอย.มาที่เรียบร้อยแล้ว
มองกล้องหน่อยไม่ได้มองหนูนะกูมองอันนี้ อันเนี้ยอ๋อเขา
ช่วยบำรุงน้องตับช่วยฟื้นฟูตับและช่วยขับสารพิษออกมา
ถูกต้องค่ะ
ฝากไปด้วยกับ Party Monster ครับ
มาทำกันต่อ
ไหนปะ
อันนี้ก็
โดยปกติแล้วอ่ะ ช่วงสงกรานต์สมัยก่อนอ่ะ พอเขาสู่ช่วงสงกรานต์เมื่อก่อนอยู่หาดใหญ่ จะตื่นเต้นมากเลยนะเพราะเขาเล่นกันทั้งหาดใหญ่เลย
เด็กต่างจังหวัดเขาเล่นกันยังไง
โอ้โหเดือดมาก เดือดแบบเล่นกันแบบเดือดอ่ะ
เด็กหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่ทำไงเขาทำอะไร
หาดใหญ่ทำยังไง
คือเล่นกันยังไงก็คือขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นรถกระบะ
อ๋อ
ขึ้นรถกระบะเอาน้ำแข็งใส่ แล้วก็
น้ำแข็งด้วยเหรอโหดมาก
น้ำแข็งอ้าว เวลาคุณไปปะทะกันเนี่ยเข้าใจไหมมันเหมือน battlefield อะเวลาเข้าสู่แบบสนามรบในการสาด น้ำสงกรานต์ใส่กันเนี่ยเวลาเราน้ำเย็นเนี่ยมันได้เปรียบเวลาโดนแล้วหุ้ย
อ่า
มันจะไม่เจ็บหรอเวลาโดนคนอื่นมันไม่เจ็บหรอ
ไม่ใช่น้ำแข็งคือน้ำแข็งก้อนใหญ่
น้ำแข็งตา
เห็นไหมเห็นไหมเด็กต่างจังหวัดอย่างเรามองตาเข้าใจ มันไม่ได้เป็นน้ำ
เอาก็ใช่ดิก็ตกใจนึกว่าโหด
เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่ในถังถูกไหม
ที่จังหวัดอะไร นนทบุรี นนทบุรีอ๋อไม่ไกลมากภาคกลาง
ภาคกลาง คุณน่ะเล่นผมอ่ะขึ้นหลังกระบะใช่ป่ะมาม่าก็จะขับรถแล้วก็สาดกัน
จริงเหรอมาม่าพาไปเหรอ
โอ้
สาดแบบเวลาเราเจอเวลาเราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรศัตรูเราอยู่ข้างหน้าจะมีแบบรถกระบะข้างหน้าเอาเลยเว้ยเอาเลยพวกเราเตรียมตัวเจอปั๊บ
ฟา
เนี่ยปังปุ้งปังปุ้งปังอย่างเงี้ย
ด แล้วมีไหมแบบพอแบบเป็นแก๊งผู้หญิงอะอะไรเงี้ยแล้วลงไปแล้วจะไปปะแป้งโดนตัวเขาไปไหม
ไอไม่ได้เป็นแบบนั้น
หรอทำไม
ตอนแรกที่ไปเล่นเนี่ยยังเด็กแต่พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
เอา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแล้วเราก็ขี่ไปหาจุดที่แบบว่า แก๊งแบบผู้หญิงเขาเล่นกัน
อันนี้เอากระเทียม
อ่า
แล้วอยากโดนแปะแป้ง
อันนี้เอากระเทียมที่สับลงไปนะคะ
โอเคเป็น
ก็ต้องพูดไปด้วย
พูดอยู่ว่าไม่เคยไปป่าใคร
หรอ
ให้เกียรติเขาเพราะบ้านเราก็มีพี่สาวเยอะใช่ไหมตอนสมัยก่อนว่าเวลามีผู้ชายจะไปเหมือนแตะอ่างเจ๊อย่างเงี้ย
เออไม่ชอบใช่ไหม
เรา ก็โกรธเนี่ยเราก็จะไม่ทำ
เออ
อย่างนั้น
เออ แต่ทำไมแต้ต่างเขาจังเลยอ่ะ
เราก็แมนนี่คือเมีย แล้วแมนนี่เล่นแบบว่าตอนที่เล่นสงกรานต์อ่ะ
ไม่เคยเล่นเลย
ถามจริง
ตั้งแต่เกิดมา
วันนี้เราจึงจำลองเหตุการณ์
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ชอบเปียก
ทำไมถึงไม่ชอบ
ทำไม
ไม่ชอบให้แบบตัวเปียกอ่ะคือกินเหล้าคือกินเหล้า
โอ้
ไม่เกี่ยวคนละเรื่องเลยหมายถึงว่าเล่นสงกรานต์
ไม่กินไม่ใช่กินก็สงกรานต์เลยก็สงกรานต์เลยที่เรา
ไม่ใช่มันก็ไม่ได้กินทุกคนหรอก
อันนี้เราจะให้ กระเทียมเราแบบว่าเจียวจนมันแบบมีความเหลืองนิดนึงแล้วเราก็จะเอาหมูลงไปนะคะเพื่อให้หมูมันมีความแบบ
สงกรานต์ปีนี้จริงๆ
ไม่เคยเลยจริงๆเพราะว่า
พี่เล่เล่นสงกรานต์ครั้งเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นยังเด็กอยู่แบบนี้
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวโดน
ตอนนี้มีผัวแล้ว
ก็ไม่ชอบอยู่ดีไม่ชอบให้ใครมาโดนตัว แต่ตอนนี้เราอาจจะชอบก็ได้เนี่ยไม่ชอบให้ใครมาโดน ถูกบ้างก็ได้แต่ที่จับเขาก็จะเด็ดเนี่ยถูกป่ะ
ก็อยู่ก็เห็นถ้าเกิดอยู่กันสองคนจะจับได้แบบนี้ก็ไม่ว่าอะไร เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่อง
อันนี้เราจะใช้เป็นพริกจริงๆอะอยากใช้พริกขี้หนูสวนแต่ว่ามันไม่มี
แล้วนี่รวนแล้วจะไงต่อเนี่ย
ก็พอมันจะสุกแล้วใช่ไหมสุกแล้วก็เดี๋ยวเราเทน้ำลงไป เอาเผ็ด
โอ้
คืออันเนี้ยบางคนก็คือไม่ตำบางคนก็แบบสับแต่ถ้าตำอ่ะมันจะเผ็ด
เผ็ด
ฉันชอบบ้านนี้เขาชอบอะไรจัดจ้าน
อืม
แต่เราก็จะสับด้วย ตายค่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็เทน้ำเลยค่ะไม่ทำหมูกระเทียม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าเลย เทให้มันท่วม หมูเยอะเลย
อ๋อต้องใส่น้ำท่วมแบบอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เป็นแกง
ใช่มันเป็นต้ม
พี่พาเข้าเลย
ซุปอะ
ดูน่ากินนะเดี๋ยวรอ
แล้วเคยอยู่ใน ช่วงสงกรานต์ที่เขาตีกันไหมเคยไหม
ตีกันทุกครั้ง
แล้วเนี่ยนะ
ไม่ใช่ตี
อ๋อ
ไม่ใช่ไปตีกับเขา
นึกว่าแบบมีเรื่องเล่ามันไม่หรอ
เห็นแบบเขามีเขาตีกันตลอดเวลาเลยอะบางทีก็มีแบบ
อันนี้ใส่ซุปก้อนหนึ่ง
บางทีเขาก็ตีกันอ่ะ
แล้วเราทำไง
เขาตีกันตีกันยังไง
ก็ดูอ่ะ
ก็ดู
เขาตีกันยังไงเลย
ไม่ใช่เขาอันนี้ว่า
ปล่อยอ่ะ ไม่ควรตีนะ
เขาบางที่เขายิงกันเลย
ไม่เขาตีกันยังไงเอา
โอ้แต่ไอ้เรื่องยิงกันอะไรยังไม่เคย
ฮะ
ใช่
เลยแต่ว่าสมัยก่อนนะเวลาแบบเขานี่แหละเรื่องที่ไปปะแป้งลูกสงลูกสาวอะไรเงี้ยบางทีก็
อ่า
ฝั่งนี้ไม่พอใจอะไรเงี้ยไอ้นั่นนะต่างจังหวัดที่เคยเจอแต่ยิงกันอ่ะวัยรุ่นไงมันแบบ
เออ
ใช่
โอ้อันนั้นอันตรายอย่าไปทำเด้อ
เออ
บางที ที่บอกว่า
อย่าไปทำเด้อ
อย่าไปทำอ่ะคือมึงไอ้คนที่มึงอยากยิงอ่ะไม่โดนมึงไปโดนคนอื่นไงเข้าใจไห่ม
ใช
เออ
บางทีก็
ขัดมูด
เอาแค่เอาถ้าของขึ้นจริงๆอ่ะ
ดราม่าว่ะ
มึงก็ต่อยตีกันเอาหมัดอย่างเดียวก็พอ
ไม่ต้องต่อยตีได้ไหมทำไมต้องต่อยตี
ก็อย่าไปทำอ่ะก็แค่อย่าไปมีเรื่องก็ดี
ก็คนที่ออกไปเล่นมันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจโดนลวนลามก็แค่นั้นแหละ แต่มันดราม่าว่ะ
ไม่รู้เรื่องปกติ
ก็จริงอ่ะมันก็ต้องออกไปเราก็ต้องไปเยียวยาแบบเฮเฮถึงไหนถึงการเราเตรียมตัวมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเยอะเกินไป
ซึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่า
ก็มีเรื่อง
ปีนี้ เดี๋ยวพี่มี่เราจะพาพี่มี่ไป
ไปลวนลามคนอื่น
เดี๋ยวใส่แค่นี้หรอ
เราใส่ให้มันจะมีกลิ่นรากผักชี ไม่ต้องคนเลยนะ แล้วก็ถ้าตักพวกนี้ออกได้จะดีมาก
อะไรฟองเหรอ ไม่มีมันต้องมีตะแกรง
ไม่ได้คุยได้เห็นไหม ไม่ได้ ต้องพูดไปด้วยสิ แล้วทำไมตั้งแต่เราคบกันมาทำไมถึงไม่เคยไปเล่นสงกรานต์ไม่เคยเห็นเล่น
เพราะว่าโตมา ก็ไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบเปียก
มันเป็นกิจกรรมเด็กๆป่ะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้กิจกรรมเด็กหรอกมัน
ไม่
หรอ
ก็คือแบบวัยรุ่นโตแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอส่วนใหญ่วัยรุ่นอย่างเราไม่วัยรุ่นอะอย่างเราอย่างแบบเหมือนคนโตๆแล้วเขาก็จะไปงาน
คนก็ชอบใช่ไหม อย่างเรา
festival ไง
อืม
อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนเยอะอะมันดูวุ่นวายไปหมดจะสิ่ง
แต่คือ
ที่ไม่ชอบคืออะไรรู้ไหมคือไม่ใช่ไม่ชอบเล่นนะเว้ยชอบเล่นแต่ตัวเปียกแล้วแม่งกูต้องนั่งรถยังไม่ชอบ
เออมันแบบนานอ่ะมันแฉะอ่ะ
ไข่เหนียวอะไรนู่นนี่แม่งเปียกอะไม่ชอบอะเป็นคนอึดอัด
เออ
เลยแม่งไม่เล่นแม่งเลยแค่นั้นแหละอยู่บ้าน
เอออะไรอย่างนั้น แต่
แต่ปีนี้สำหรับพี่มี่
เป็นไปไม่ชอบไม่แต่เคยอยากนะตอนเด็กๆพอเราเห็นนะเราก็อยากจะไปเล่นกับเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่า ก็ไม่ได้ขึ้นไป
ตอนบ้านพี่มี่
มีไหมเอ้ยแต่ว่าสำคัญในสมัยก่อน
ทำไม
อย่างบ้านพี่มี่เนี่ยลาดพร้าว101นี่คือเป็นที่เดอะมัสเลยนะ
โอ้ย
เป็นที่แบบมา
น่ากลัวมากอันนี้คือเราเอาน้ำมีน้ำ
คือเขาเล่น
กาดเราจะได้แบบเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วผู้ชายสมัยก่อนพี่ชมคุณไม่ได้
ผู้ชายไหน ฉันยังเด็กอยู่ฉันไม่มีแฟนตอนนั้นแบบเด็กเลยอ่ะ พอโตแล้วก็ไม่มีใครชวน ใครชวนอ่ะ
จริงเหรอมันต้องมีแล้ว
ไม่มีเลยเออไม่มีเลยเออไม่มี อันนี้ใส่พริกลงไปเลยนะ
งั้นปีนี้พวกเราชวนเนาะ
อันนี้ เอาไข่เจียวได้ไข่เจียวได้ เอาละ
น้ำ
อะไรคืออะไรอันนี้คืออร่อยหรืออะไร
อะไร
เผ็ด
คือรถติดคือแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคือแบบอยู่หน้าบ้านฉันแบบฉันไม่เล่นแล้วฉันจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนดูแบบสนุกสนานฉันก็ขับรถออกไปแบบนั่งในรถกับแดดอย่างเงี้ยก็นั่งดูเขา
ก็ติดอยู่ 3 ชั่วโมงอ่ะ
นั่งดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่เคยเล่น
แล้วมีไหมมีแบบว่าเฟี้ยวๆไหมมีเอาสีไปใส่ในแบบน้ำอ่ะมีไหม
อันนี้เสร็จแล้วนะ ฮะ เราต้องเป็นคนแบบไหนอะ
เติมแต่แป้ง
เอาสีไปใส่
ใส่ทำไมอะ
สีอะไรอ่ะ
อันสี
สีผสมอาหารนะ
เวลาสาดอ่ะปุ๊บแล้วมันไปแปะบนรถเขาอ่ะ
โอ้แป้ง
โอ้ แล้วเวลาเขาเช็ดอ่ะยิ่งเช็ดยิ่งเลอะยิ่งเช็ดยิ่งเลอะอ่ะ
โอ้ย เธอ
เฮ้ย
รู้ถ้าเป็นรถเธอทุกวันนี้เธอจะโกรธทำไม
ก็โอ้แน่นอนดิถึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไงถึงแบบ
เออ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ
มันเป็นวัยรุ่นอ่ะเอาจริงๆวัยรุ่นอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักเอา
เรื่องนี้อยู่ในความทรงจำของคนนั้น
ทุกวันนี้ก็ยังหาตัวอยู่เลยนะพี่
หาตัวอยู่ว่าใครวะ
เราตักเลยเนาะ
ไม่เป็นไรหาเถอะเพราะไม่ใช่กูคนเดียวด้วย
ตักเลยนะ
เราเคยโดนแบบว่ารอบโจมตีเรากำลังนั่งดูคนอื่นอยู่
มันก็ต้องหวังว่าเราจะเล่นอยู่ปะวะ
ก็เขาก็แอบมาข้างหลังไงแล้วก็เขา
มันคือน้ำเย็น
เทใส่อย่างเงี้ยปืดเหมือนกันที่นี่แหละคือมันจะเป็นอย่างนี้พี่มี่
แล้วมันก็น่าจะสนุกว่าไม่น่าโกรธป่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้
ไม่เอา
นี่มันเป็นสงกรานต์
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ ไม่
ไม่มัน
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวจะกินเหล้าอย่างเดียว
ไม่
นี่ต่างว่ามันเป็นน้ำเย็นอ่ะ
ไม่วันสงกรานต์มันต้องมีเครื่องดื่มป่ะ อ่ะเยี่ยมเอา
มันอย่างอยู่ไหน
อยากคือไม่
เสิร์ฟถึงหลังเลย
กูร้อนไปหมดแล้ว
โลแวง
แล้วเหมือนแบบ
เนเน่มีไหมเนเน่มีเรื่องไหม
เย็นนะ
เออได้เล่นไหม
ในนี้เคยเล่นตอนเด็ก
แล้วเป็นไง
แล้วเขาตีกัน
เออ
แบบยิงกันอ่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้
ไม่ถามจริงโกรธไหม
โกรธ
นี่แอบคิดไว้อยู่ว่ากลัวเมียโกรธเนี่ย
เออดีแล้ว
ว่าเทปแรก
ดีแล้ว
เดี๋ยวนี่ลองดู หนึ่ง
คุณนิ่งเลย
สอง
นี่ค่ะ
กลัว
อย่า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  นี่
เดี๋ยวละ
ไม่โดน ผ้ามันกันไงผ้ามันกัน อันนี้พอ อันนี้เรา
ไม่ต่อ
เขาตีกันแบบตอนกลางคืน
อันนี้เราต้อง
ประมาณ4 ทุ่มเราก็กำลังแบบว่าตอนนั้นป้าถมอ่ะแล้วพอเขาตีกันปุ๊บแบบทุกร้านอ่ะ
นี่คือที่กรุงเทพปะ
ไม่ต่างจังหวัดแล้วทุกร้านอ่ะเขาจะต้องแบบเลื่อนประตูเหล็กอ่ะลงแบบปึ้ม
อ๋อปิดเลยเพราะเด็กเขาตีกัน
ใช่เพราะว่ากลัวแบบตีกันเพราะแบบมันมีฟันกันมีแบบแล้วเป็นทุกปีตอนเด็ก ก็เลยอยู่ในความทรงจำแต่มีความทรงจำหนึ่งที่แย่มากเดี๋ยวเล่าจบกัน
แล้วมีครั้งไหนไหมที่หนูไปฟันกับเขา
มีรอฟันกัน
มีรูปปะ
แน่
มีรูปปะ
มีรูปแนบเดี๋ยวแนบรูป
ซึ่งมีรูปสมัยก่อนที่เนเน่เป็นเด็กช่าง ก่อนที่คุณจะเห็นเขาเนี่ยเป็นสายสวยสายของแบบนี้นะนี่เป็นสายแบบแนวเกาๆเลยใช่ไหมแต่นี่คือรูปของเนเน่ในสมัยอดีตครับ
สวยแบบนี้
ตีเลยคนแทงกูเคยแล้ว
เคย
ไออีเวนต์นี่มันไปอ่ะ
อะไร
เนี่ยมันเพิ่งรู้สึกพอ
ไหนเปลี่ยนไหน มันเปลี่ยนน้อยลองเปลี่ยนมากกว่าเดิมสิ
แล้ว คุณกันอาหารเป็นพิษ
ไม่อ่านเป็นพิษมากเลยเขาอะ
เออลองดิ
ลองดีจะได้ไปสดชื่น
อ่ะคนละครึ่งเมื่อไหร่
ไม่เอามันโดนไม้อะไรทางหมด
ก็ปิดได้
ฟังเรื่องของนี้
ไม่ก็อยากรู้ว่า
ช่วงนี้
สงสารกันเลย
หยุด ไม่กูไม่ขับ
ไม่เอาไม่เล่นแล้วพอแล้วโอเค
ไอ้โดนเนี่ย
เก่งแล้ว เก่งจังเลยลูกน่ารักจังเลยนะพี่
โอเคตัดเข้าพิเศษครับ
ไม่เอา
ทำไม
มันไม่มีน้ำนะลูก
โอเคอันนี้เป็น
แล้วเขาไม่สบายเขาเป็นไข้อยู่นะ
อันนี้เป็นไปค่ะ น้ำ
แหม
เปลี่ยนจากเนี่ยดูดิมันเปลี่ยนเลยเนี่ย
ไป insert ไหนคน insert กูคนรู้ไม่ใช่กู แหมไป insert
ไอ้เฉย
คนที่มันจะโจมตีอ่ะไม่ได้ก่อน
ที่ทำ อยู่ตั้งนานอ่ะ
เช็ดให้ไง
ไม่ต้องมาลูบหัว เอาคลายไป
เออไม่เปลี่ยนจริงว่ะ
ครับ
เปลี่ยน
เออสิเดี๋ยวฉันจะลงข้างในแล้ว
แซ่บมากแซ่บมาก
โอเคโอเคครับ
โอเค
แต่เล็กก็ไม่ได้หรอปะพอแล้วตัวเปียกอ่ะ
ไม่
อยู่ไปหมดเลย
ไม่เล่นละคือตอนเด็กมันมีแบบว่า
เดี๋ยว
มันมีแบบ
วางวาง
ยิ่งเหยียบยิ่งเปียกเปียกที่ผม
ยิ่งเหยียบยิ่งเบียดอะแบบภาพในนี่อะ คือพอมีเด็กอะผู้ใหญ่มันจะชอบแกล้งเด็ก
อ๋อ
วันนี้ก็ให้ ทุกท่านได้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตลงให้ดู อันนี้พ่อบ้านก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม มาติดตามให้ มาเป็นกำลังใจให้พ่อบ้าน วันนี้พ่อบ้านก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ